อ้าวเขารอฟังแล้วเริ่มเลย
อ่า
นะครับอ้าวราศีมิถุนครับ ดาวพุธดาวพุธ
ราศีเมถุน
เจ้าเรือนตัวเอง พักตลอด
ไปไอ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  ในในในหนึ่งล่างประกอบด้วยสองหัวใจนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปไหนคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนไปด้วย
ครับไม่ค่อยกล้าเดินคนเดียวอ่า
อ่า ไอไอตัวเองไปอยู่ที่ไหนตัวเองจะไปอยู่ตรงนี้
ครับ
ไอวันที่หนึ่งเนี่ยถอยกลับมาตรงนี้
เนี่ย
ถอยหลังมาตรงนี้วันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เวลาถอยนี่ถอยมาทำไมถอยมาหาเรื่อง
ถอยมาหาเรื่อง
<laughs> นะถอยมาหาเรื่อง
<laughs> ได้เรื่องแน่ๆอ่าได้เรื่องแน่ๆ
อ่า มีเรื่องแน่อะไรแน่ นะ
<laughs> ฮะ
แล้วก็ถอยมาต้องการที่จะเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเหมือนงานไม่เสร็จเลยถอยกลับมาอีกทีหนึ่งครับ
นะ นะ นะก็จะเกิดปัญหาเกิดวาทะกันอะไรกันเกิดปากเสียงกัน
ครับ
เกิดเกิด เกิดอะไรขึ้นเกิด ปัญหาขึ้นอะไรขึ้นนะครับ
ยี่สิบวันแรกของเดือนเลยนะอาจารย์อ๋อจะมีปัญหา
เกิดปัญหาขึ้นอะไรขึ้น แล้วเจ้าชะตาเนี่ยก็จะเป็นสภาวะอย่างเงี้ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย
อยู่พักทั้งเดือน
ไอ้ตัวเราเองสถานะเป็นยังไงตัวเราสถานะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยา
ครับ
ถึงถึงสิบแปดตุลาคม
ครับ
ยี่สิบเอ็ดวัน สถานะตัวเองเป็นยังไง
พัก
พักอยู่
ถอยหลังกลับไปคิดแต่เรื่องเก่าๆนะครับ
อ่า นะ พัก ถอยไอ้ ไอ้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 ตัวเราอยู่ในสถานะอย่างนี้
ครับ
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมถึงวันที่สิบแปดตุลาคม
ถึงสิบแปดตุลาเลย
แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องถอยกลับมาที่บ้านที่สองด้วย
ครับ
ก็เกิดปากเสียงวิวาทวิวาทกันอะไรกัน
ฮะ
เวลา มีอย่างเงี้ยไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ก็ ตัวเราเองนี่ก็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 จะไม่เกิดปากเสียงวิวาทวิวาทกันอะไรกันนี่นะ
อ่าเพราะหลังวันที่สิบหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะอาจารย์ ดาวตัวนี้ ก็นวางมันจะเข้ามาตรงนี้พอดีด้วย
อ๋อก็เกิดความมั่นคงเกิดความเข้มแข็งนะครับอันนี้
อ่า ครับ มันก็เลยไม่ไม่ทะเลาะแล้วเพราะตัวเองกลับมาสู่ความมั่นคงและมนด้วยอยู่นาน
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นให้รู้สถานะตัวเองก่อนว่าอยู่ก็เนี่ยตัวเองไปยุ่งอะไรไอ้ตัวเองทำไมไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับโลกเรื่องเกี่ยวกับความรักอยู่ตอนหลังต้องกลับมายุ่งเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี่กลับมาครอบครัวที่หนึ่งไปแล้ว
นะครับ อืมเพราะเพราะอย่างนี้นี่เอง
นะ
ครับ
วันที่หนึ่งไปแล้วก็จะมาเกี่ยวข้องเรื่องครอบครัวเรื่อง
ครับ
เรื่องสถานะเผ่าพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับ
ดาวคู่เป็นไง ดาวคู่เนี่ย มรณะ
ครับ
นะครับไอ้คู่นี่เป็นไงคู่เนี่ยไม่ได้ให้คุณอะไรกับเราเท่าไหร่นักหรอกนะครับเรื่องในในช่วงเดือนตุลาคม
ครับ อ่า
ทั้งหมดเท่าไหร่หกสิบหกวัน
หกสิบหกวัน
เพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ยหกสิบหกวันก็ต้องปล่อยวาง
ก็คือหาไม่เจอละอ่าช่วงนี้คู่หายไปหน่อยบางทีเราอาจจะทำงานยุ่งเกินไปจนจนไม่ได้หรือว่าคู่เราก็ทำงานยุ่งเกินไปจนไม่ค่อยได้เจอกัน
อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องคู่นี่ต้องปล่อยวางต้องอ่าต้องทำใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็
ระยะทำใจนะ
เป็นเป็นช่วงที่เจ้าตาเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยยังไม่ได้ให้คุณอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ
นะฮะอันนี้ ส่วนเรื่องการงาน
อ่าเรื่องการงานน่าสนใจกว่าเหมือนคู่ไหม
อันเดียวกัน นะ
<laughs> งานก็หายไปเหมือนกัน
งาน งานเนี่ยมันต้องเป็นงานอะไรงานที่ต้องไม่อยู่กับที่
โอ้
งานที่ต้องแบบอะไร เคลื่อนย้าย
ครับ
นะเคลื่อนย้ายไม่ใช่เล่ร่อนนะ
อ่า
ไม่ใช่ไปพูดคำว่าเล่ร่อนน่าเกลียดนะครับอันนี้
ก็ไปตลาดนัดได้ไหมอ่ะ
เอาก็ได้อย่างนั้นก็ได้เนี่ย
อ๋อไปขายของตามตลาดนัดอย่างนี้ได้ไหม
เคลื่อนย้ายต้องใช้ว่าเคลื่อนย้าย
เออสิบอ่าสามวันนี้อยู่ที่นี่อีกสี่วันไปอยู่ที่นั่นอย่างนี้จะเหมาะกับคนราศีมิถุน
ครับ
ในช่วงเดือนนี้
แต่ว่าบางทีคุณเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการงานตัวเนี้ย
ครับ ครับ
หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยมันดาวตัวเดียวกันถ้าคุณเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมาอะไรมาเนี่ยนะมันไปเจอแจ็คพอตได้นะ อ้าว
<laughs> แจ็คพอตของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
อ่านะแจ็คพอตก็คือว่า
<laughs> ครับ
ได้ลาภหลักล้าน
โอ
ได้ลาภเจ็ดแปด้หลักเห็นไหมเนี่ยได้ลาภเจ็ดแปดหลักได้
อย่างนั้นควรเลยอ่ะ
เพราะ
ควรเลยนะอย่างเงี้ย
เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายไปอะไรไปไปเจอทำเลไปเจอบ่อทอง
อ่า ครับ
ไปเจอนู่นนี่นั่นน่ะนะ
ครับ
ทำให้เกิดลาภผลประโยชน์ระดับก้อนเจ็ดแปดหลักได้อะไรได้
อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้ควรนะ
นะ อ่า
ผมว่า ถ้าเอาตามที่แนวทางของส่องทะลุฟ้าอาจารย์บุญสุมาให้ไปเนี่ยคุณควรจะทำงานแบบที่ต้องย้ายที่บ่อยๆ
อืม
นะเคลื่อนย้ายไปนี่จะดีเลยนะครับอ่ะ
อ่า แล้วก็เวลาวันปลายเดือนวันที่สามสิบเอ็ดสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบ
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบ
วันที่สามสิบปุ๊บมีพระเกศยกเข้ามานี่
นี่
เลยทำให้เจ้าตาเนี่ย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ
อ่า
นะครับต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ต้องบนบานศาลกล่าวแล้วนะครับ
นะฮะ แล้วก็ใครก็ตามที่ว่ายังไม่ไปรับขัน
ครับ
รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นองค์เป็นมีองค์อยู่ทรงอยู่นี่นะ
มีองค์ด้วยเอา
ให้ไปรับขันซะ
เออ
อ่าไปรับขันนะ
ช่วงเวลาที่ดี
เวลาคุณรับขันเสร็จแล้วคุณจะมีอาการอะไรหรือว่าไม่ต้องรับขันก็ได้
เออ
คุณจะมีอาการอะไรรู้ไหม
คือ
คุณจะมีอาการเนี่ยรู้สึกมีเซนส์ลางสังหรณ์สัมผัสที่หกดี
ตลอดไปเลยนะเก้าสิบวันนี้
หกหกสิบวัน
หกสิบวันนี้อ่า
แล้วก็ คือเรามองไม่เห็นนะ
แต่สัมผัสได้
แต่รู้สึกเฮ้ยเฮ้ย มันอ๋อ อย่างนี้เข้าใจไหมมันสัมผัสนะ
นะมีมีมามาคุ้มครองมาคุ้มครองอยู่ด้านหลัง
กาเนี่ย นะฮะอันนี้
นะครับ
ก็ก็อย่างที่บอกนะใครไม่ไปรับขันไปรับขันเลยนะ
เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะคุยเรื่องนี้กันกับคนราศีมิถุนเยอะๆอ่า
อ่านะ นะ
นะครับเพราะว่า
มันมัน
มันเริ่มมันหมดหมดมันสามสิบเอ็ดพอดี
มันสามสิบเอ็ดวันที่
นะครับ
นะ วันที่วันที่สามสิบวันที่สามสิบอะ
อ่าวันที่สามสิบเนี่ย
ถ้าเดือนหน้าค่อยมาว่ากัน
แล้วเดือนหน้าค่อยมาว่ากันเพราะเดือนหน้าคุณจะเป็นคนที่มี sixth sense แรงกล้า นะแต่คนที่เดือนคนที่เดือนนี้ sixth sense แรงกล้าเนี่ย จะอยู่ที่ราศีกรกฎราศีต่อไป
ครับ ครับ
นะครับอ้าว
อ่ะ
หมดแล้วราศีมิถุนนะครับ
ครับ อืม